สวัสดีค่ะ เรา HeimerGinger นะคะ วันนี้เราจะมาทำการสุ่มสกิน Prestige Splendid Staff Nami ที่อยู่ในตู้ Loot หรือว่าตู้ Hextech นั่นเอง ซึ่งเราก็จะมาดูกันนะคะว่าสกินของอีเวนต์นี้มีอะไรบ้าง ก็คือเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆตอน 7:01 นค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Mega Bundle นะคะ เป็น Immortal Journey ที่จะมีใครบ้างเนาะ มีทารอน มีเคล มีเซต มีชิวาน่านะคะ พร้อมท่าโพสต่างๆ แล้วก็มี emote ของชิวาน่าด้วยค่ะ แต่ว่าเราจะยังไม่ซื้อของอันนี้นะคะ เราจะมาสุ่มของนามิก่อนก็คือ อันนี้นั่นเอง Prestige Splendid Staff Nami ที่พูดไว้นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ Open 5 time ก่อนก็คือซื้อกุญแจ Hextech มา 50 อันก่อนเนาะ เริ่มไปเลยค่ะ ใช้ 750 Wild Core ปึ๊บ ได้ 64 นะคะ นับว่าไม่แย่ค่ะ Draw again อุ้ย ทำไมนะคะ กดผิด ได้ 50 มาอีกรอบนะคะ ได้มา 44 ค่ะ นับว่าไม่แย่ เราขายเท่าไหร่ เราขาดอีกประมาณเกือบๆ300นะคะ โอเค รอบนี้ 40 นับว่าเกลือมากเลยนะคะ ก็คือเป็นขั้นต่ำนั่นเอง มาดูกันอีกค่ะ เปิดอีกรอบ ได้อะไรมาบ้าง ได้มา 48 โอเค อย่างน้อยก็ถือว่าเยอะกว่าขั้นต่ำเนาะ อุบาทมากเลยอะ ดวงเรา โอ้ย แต่สกินซ้ำๆกัน สภาพ โอ้ย ได้ 40 อีกแล้วอ่ะ อุบาทไปปะ โอ้ย ได้สกินอะไรอ่ะ
Hi.
แรงมาก โอ้ God โอวี อุบาทสุดๆ โอเค โอเค อันนี้ไม่แย่ 56 เลย นับว่าใช้ได้ ใช้ได้ ขาดอีกนิดเดียว โอเค เราก็จะได้ของมาระหว่างนั้นเนาะ มาเปิดรอบสุดท้ายนะคะ โอเค ได้มา 40 ถ้ากับว่าตอนนี้เรามีอยู่ 834 gemstone นะคะ พอสำหรับการแลกนามิแล้ว เพราะงั้นเราก็จะไปแลกกันเลยค่ะ มีลดราคาจนถึง วันศุกร์หน้านะคะ นี่มาเลย Splendid Staff Nami แบบ Prestige ตัวแม่ตัวมัม เริ่มเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกดซื้อของบันเดิลที่ใหญ่ๆกันค่ะ มีอะไรบ้างเนาะ นี่มี emote มีกรอบ มีท่าโพส เดี๋ยวขอลองคำนวณแป๊บว่าถ้าซื้อแยกมันจะดีกว่าซื้อเดี่ยวไหม เพราะว่าเราก็ไม่อยากได้กรอบกระท่าโพสของแบบคนอื่นที่เราไม่เล่นเนาะ เราแค่อยากได้ skin ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอคำนวณสักครู่ คูณ 3 เนาะ แล้วก็บวก 1,230 ราคาไม่ค่อยต่างกันมากเลย งั้นก็ซื้อเล่นใหญ่ไปดีกว่าเนาะ คุณว่าไหม โอเค จะกดซื้อแล้วนะ They shall tremble at my perfection. โอเค เซตนินจา ชิวาน่า คารอนหล่อมากคุณนา หล่อเกิน โอ้ my god โอเค ที่เราก็จะเป็นท่าโพสแล้วก็กรอบ แล้วต่อมาเราก็จะมา พรีวิวสกินกันนะคะ โดยเราจะเริ่มจาก Prestige Splendid Staff Nami ก่อน ให้ดูแอนิเมชันนะคะ ตัวมัมมาก แต่ว่าสกินนี้ไม่มีเป็นขาเนาะ เพราะว่าสกินหลักจะมีเป็นขาค่ะ หรือว่า Riot ขี้เกียจทำโมเดลใหม่แล้ว <laughs> แต่ Prestige ทั้งทีนะ Riot โอเคค่ะ เราก็มาดูกันใน Practice Mode ค่ะ ว่าเป็นอย่างไร
Welcome to Wild Rift.
เดี๋ยวเราอัพเลเวลไปเลยแล้วกันเนาะ 1 2 3 4 5 ขอเงินนิดนึงแล้วกัน
Minions have
ลูเดนเลยค่ะ จบ โห คุณ ดู
Are all tied to the ocean.
เลิศมาก โห ดูความม้วนตัวนะคะ ความแบบ รีคอล โอ้โห มีการมุดน้ำกลับไปด้วย
Swim against the current.
มาดูท่าเดินกันนะคะ โห นี่มันขี่คทาไปหาผัว ดูความปังมันดี โอ้ย สมแล้วที่เป็นเม็ดทองค่ะ
I still hear the song of the sea.
กดโกไปแล้วกัน การเล่นไม่ฉันฆ่านี่มา อุ๊ย ดูสิเต ง
Gouge them.
โอ้ย auto attack คือเลิศ โอ้ย auto attack แบบเขียวทอง เนาะ
My quest beckons.
ไหนลองดู skill 3กันนะคะ โอ้ย เป็นดอกบัวบาน อันนี้เป็นดอกบัวสีเหลาหรือเปล่านะ ดอกบัวบาน3อันที่แบบ โห ถ้ายิ่งอยู่กับคนอื่นนะ ยิ่งเลิศ เรามาดูฟอง เราจะได้ว่าตอนเราดู preview skin นะคะฟองนี่คือที่สุดละ
Sure as the tide.
<gasps> สวยมาก เป็นดอกบัวแล้วก็พอฟองมันแตกไปใช่ปะ มันก็จะ
<laughs> Yeah.
มีความแบบดอกบัวบาน ดูสิทุกคน ดอกบัวบาน
Will see my home again.
แล้วเราก็จะมาดู ulti นะคะ ว่าเป็นยังไงกัน Ocean Still Far โอ้ย เลิศอ่ะ feeling แบบพระพุทธเจ้ากำลังเดินออกมาได้79เวอร์ เดี๋ยวเรา มาลด cooldown กันดีกว่า
People and their river.
ได้ skill กันรัวๆ Ocean Still Far โอ้ยปังอ่ะ ดูสิทุกคน
Let the sea
คือเรารู้สึกว่าแบบ
claim them.
ตรง skill 2เขาอ่ะ เขาจะเหมือนมีลายๆนิดนึงป่ะ แล้ว
Swim against the current.
คือมันเหมือน feeling แบบหลุยส์วิตตองอะไรงี้มากพวกเธอ Ocean Still Far ดูความ texture แบบ โห ให้ดู texture นางดี บานนะคะ ดอกบัวบานสุดๆ
Sure as the tide.
เนี่ยเราชอบแบบแอนิเมชันดอกบัวบานมาก มันดูแบบ elegant เนาะ เขาไม่ได้ดีไซน์เล่นๆเลยนะ skin เนี้ย พูดเลย อ่ะตี ตี
I will see my home again.
ตี โห มันจึ้งมาก เฮ้ย ตอนที่เราเดินอ่ะ เขาจะมีแอนิเมชันแบบ เหมือนว่าตรงคทาเราจะมีกระแสน้ำอะไรอย่างงี้ตามไปด้วยนะคะ โห สุดยอด
I still hear the song of the sea.
โห นับว่าประทับใจอะ สมเป็นเม็ดทองจริงๆนะคะ ของนามิอันนี้ ตรง ulti ก็แบบคลื่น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 ด้วยอ่ะ แบบโอ้โห
We are all tied to the
มีความเหมือนเป็นน้ำ บุ๋งๆด้วย ทั้ง texture ทั้งเอฟเฟกต์มาเต็ม นับว่าพลาดไม่ได้นะคะในเอฟเฟกต์อันนี้ พูดเลย เรามาดูท่าวาร์ปกันอีกรอบดีกว่า อุ๊ย เอาจริงๆท่าวาร์ปแอนิเมชันนี่ ถ้าจำไม่ผิดก็คือเหมือนของสกิน epic ปกติเลยนะ
My quest beckons.
ไม่ได้มีความแบบแปลกใหม่อะไรมากที่นอกจากเอฟเฟกต์แล้วก็มีท่าเดินนะคะที่ต่างกันไป ซึ่งก็ควรต่างนะเนาะมันเป็น Prestige อะ เลิศมากปังมาก โดยรวมแล้วชอบค่ะ เดี๋ยวอย่างไรก็ในอนาคตจะมาเล่นให้ดูนะคะ โดยคลิปต่อไปเลยค่ะ จะเป็นคลิปที่เราจะมาเล่นนามิให้ดูนะคะ ในโหมดอะไรก็เดี๋ยวเราติดตามกันเนาะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปอื่นๆในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลิปสุ่มสกิน หรือว่าจะเป็นคลิป gameplay ในอนาคตก็ตามอย่างไรก็ stay tuned นะคะ ขอบคุณมากค่ะ